และวันนี้เราจะได้พบกับแชมป์ดาวประดับฟ้าซีซั่น2 การประกวดคนพิการที่มาพร้อมเพลงใหม่ที่ถูกแต่งโดยนักแต่งเพลงคนพิการทางสายตาเช่นกัน อาจารย์บุญภาคทุวศิลป์ กับบทเพลงน่ารักเพลงนี้ อยากมีคนรัก แหม่มดาวทอง
อยากมีคนรักสักคน เอาที่ไม่สนหน้าตาเหมือนคนใช้ได้ ขี้เมาเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆจะมีบ้างไหมผู้ชายในฝัน อยากมีคนรักดูแล คอยเฝ้า take care ทุ่มเงินให้ฉันไม่อั้น อยากได้สิ่งไหนซื้อให้เร็วพลันถ้าได้อย่างนั้นฉันรักแน่นอน ต้องพาฉันเที่ยวอเมริกาพบโอบามาผู้นำคนก่อน แล้วไปอังกฤษ เที่ยวกรุงลอนดอนจากนั้นบินร่อนไปเยอรมัน อยากมีคนรักหัวเนียถ้าเป็นอาเซียคลอเคลียยอมเสียไม่อัน จะรีบแต่งงานซื้อบ้านจัดสรรสร้างหวังในฝันด้วยกันสองคน ต้องพาฉันเที่ยวอเมริกาพบโอบามาผู้นำคนก่อน แล้วไปอังกฤษ เที่ยวกรุงลอนดอนจากนั้นบินร่อนไปเยอรมัน อยากมีคนรักนัวเนียถ้าเป็นอาเซียคลอเคลียยอมเสียไม่อัน จะรีบแต่งงานซื้อบ้านจัดสรรสร้างหวังในฝันด้วยกันสองคน จะรีบแต่งงานซื้อบ้านจ จัดสรรสร้างหวังสวรรค์วิมานรักเรา ขอบคุณค่ะ
นี่คือน้องแหม่มแชมป์ดาวประดับฟ้าซีซั่น2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับน้องแหม่มครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
รายการมาด้วยสีสันสดใส
ค่ะใช่
และนี่คือผลงานใหม่ล่าสุดของแชมป์ที่เรามอบให้
ค่ะ
เราเดินทางไปสอนคนพิการทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็ออดิชั่นแล้วคัดเลือกมาแล้วมาแข่งขันที่นี่ น้องแหม่มชนะเลิศ แล้วก็ตอนนี้ทำเพลง
มีเพลงของตัวเอง
ไปร้องในห้องบันทึกเสียงยากไหมครับ
ก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้ต้อง ใช้อารมณ์ของเพลงในการร้องค่อนข้างเยอะอะค่ะ เพราะว่า มันเป็นเพลงสนุกแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า การที่เราเคยร้องแต่เพลงหวานๆซึ้งๆมาร้องเพลงแนวนี้บ้างมัน ก็ยากค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเราอะค่ะ
ตอนน้องแหม่มได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะครับ รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยเพราะว่าก่อนจะเข้าห้องอัดเนี่ยเราต้องฟังแล้วก็ต้องจำเนื้อก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ แรกๆจริงๆที่อาจารย์ท่านส่งไกด์ไปให้ฟังเนี่ยก็รู้สึกว่า มันก็น่ารักดีนะ แต่ว่าเราจะร้องยังไงอะให้มันเป็นตัวเรามากที่สุด แล้วก็ทำเพลงนี้ให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าเพลงนี้จะเป็นกำลังใจให้หลายๆคน
ครับผม
ร้องไปแล้วนี่มันเหมือนกับท้องฟ้าเป็นสีฟ้าโลกเป็นสีชมพูดูสีสันสดใสหมด
สวยมากคุณแหม่มนี่ดูเป็นเด่นเลยอ่ะเด่นเหมือนอยู่บนท้องฟ้าอย่างที่ว่า
ใครแต่งอะครับคุณแหม่มเพลงนี้
ผู้แต่งเป็นผู้พิการทางสายตาอยู่จังหวัดชุมพรชื่ออาจารย์ภาสกรทุวศิลป์ค่ะ
ว้าว
คนแต่ง
คนแต่งก็ตาบอดแล้วก็แต่งเพลงนี้มาเนี่ยฝากผ่านอาจารย์ภูพานเพชรปฐมพร
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอามาผมชอบมากเพราะว่า จริงๆพวกเราเนี่ยนะฮะแม้ว่าพิการทางสายตาหรือพิการอะไรก็ตามแต่ หรือคนไม่พิการก็ตามแต่ทุกคนอยากได้ความรัก และถ้าอยากได้ความรักก็อยากจะบอกว่าถ้าเธอรักฉันนะเธอช่วยพาฉันไปเที่ยวต่างประเทศช่วยพาฉันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นความจริงๆลึกๆอยู่ในใจใช่ไหม
คือว่าอยากจะไปเที่ยวประเทศนอกเลยเพลงนี้มันสื่อให้ถึงความรู้มันสวนทางกันความคิดเขา
ใช่
ผม
เจ๋งอ่ะ
ปวดท้องเลยครับ
มันเกี่ยวอะไรกับการปวดท้องคะป๋า
มันเกี่ยวอะไร
คือพอฟังแล้วมันรู้สึกขนลุกมวนท้อง
ค่ะ อย่างที่ป๋าพูดไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นแต่ถ้าไปได้เราก็อยากไปใช่ไหมคะถ้าเราทำได้เราก็อยากทำบางทีเนี่ย ถ้าเรา ไม่ใช้ตาในการสื่อเพลงนี้ออกมาเนี่ยแต่เราใช้ใจแทนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราใช้ใจได้ยิ่งมากมากมากยิ่งกว่าตาซะอีก
โอ้โห
นี่คือความสุขที่เราแสวงหาได้นี่คือความตั้งใจในการต่อสู้นะฮะ นี่คือผลงานเพลงแรกของแชมป์ซีซั่น2ของเราที่ต่อจากคุณเอ็มซีซั่น1สดใสกำลังใจเต็มเปี่ยมกับคนพิการในดาวประดับฟ้าซีซั่น2น้องแหม่มนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่า
อยากมีคนรักค่ะ
อยากมีคนรักนะฮะฝากไว้ด้วยนะ
น่ารักเพลงน่ารัก
น้องแหม่มครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับลิขสิทธิ์เพลงจะติดตัวคุณไป ร้องที่ไหนก็ได้ออกทีวีออกวิทยุที่ไหนก็ได้ และก็จากนี้ไปเราจะนำคุณแหม่มภาพวันนี้มาทำเป็นสปอตโฆษณาต่อเนื่องกัน3 เดือนโปรโมทให้เลยว่าถ้าใครอยากได้แชมป์ของเราไปเป็นศิลปินทำงานคุณให้มีความสุขและร้องอย่างมีคุณภาพสามารถโทรศัพท์ไปที่คุณแหม่มโดยตรงที่หมายเลข
0813525204 ค่ะ
ติดต่อกันโดยตรงไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆกับทางรายการทั้งสิ้นนะฮะตามสบายเลยนะต้องขอขอบคุณไปยังกรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับที่สนับสนุนโครงการนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะที่ทำให้โครงการดาวประดับฟ้าซีซั่น2นั้นเกิดขึ้นมา
นี่คือส่วนหนึ่งเล็กๆเท่านั้นเองของคนที่พิการนะครับแต่ยังอีกเป็นหลายหมื่นหลายแสนคนอีก
ในประเทศเรามีคนพิการที่ขึ้นทะเบียนอยู่ประมาณ2 ล้านกว่า
เราต้องทำให้เขามีความสุขกันแล้วกัน
ให้กำลังใจกับเขา
ฤดูกาลหน้าเนี่ยเราควรจะเดินทางไปสอนเขาเหมือนเดิมนะ ไปสอนคนพิการทั่วประเทศ
เดี๋ยวหนูไปด้วยค่ะ
ไปด้วย
จำได้ไหมตอนที่คราวที่แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินทางไปสอนทั่วประเทศเนี่ยมันมี feedback หรือมีคนที่เขาพูดกลับมา
เขามาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
ก็เขาก็บอกว่าอาจารย์ทุกท่านเป็นกันเองกับพวกเรามากแล้วก็สนุกสนาน แล้วก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกมีคนฝากหนูมาถามว่ามีเมื่อไหร่แจ้งหนูด้วยนะหนูจะไป